ครับ โคลนหนาๆเลย ถ้าไม่เปิดออกนี่ท่วมแท็ก เดินลำบาก เราต้องเปิดออก แล้วก็เจาะเอาดินครับมาวางเป็นคันบล็อกเลนเอาไว้ อยู่ในเขตแนวของ หลังคัน ฝั่งทิศตะวันออก หน่วยขุดดินก็ตามหลังมานู่นครับ สองคัน ครูไอแล้วก็นายตั้ง ส่วนอาจารย์พจน์ไปแก้งานอยู่ อำเภอโนนสุวรรณหน้างานล่าสุดซึ่งจะขุดลอกเสร็จ
อุ๊ย มันสิตกแหม อุ๊ย รถคือดังอื้ออื้ออื้อจั่งซั้นวะ
ข้างล่างอย่างแข็ง ข้างบนอย่างนิ่ม อย่างเละ พ้นจากชั้นดินเละๆเลนๆขี้ตม ขี้โคลนขี้เลน ก็จะเป็น ชั้นดินครับเหนียวแข็งๆเลย บางจุดนี่ปนลูกรังด้วย แข็งมาก
แข็งโป๊ก ส.บุญตา ได้ปลาบ่พ่อใหญ่เอ้ย
ยาวไปป๋าเจาะ นอกจากป๋าเจาะแล้วก็มีคนหาปลาด้วยครับนู่นครับ
<laughs> ไหม้เบิดแล้วล่ะ
ปลานี่ยังมีอยู่นะยังหลงเหลืออยู่นะ ยังไม่หมดง่ายๆครับ
อื้อ เกือบแล้ว
ที่ตมกระเด็นเลย อากาศร้อนมาก นี่เปิดไปไม่เจอปลาไหลเลยนะครับ ชาวบ้านบอกนะครับชาวบ้านบอกที่นี่นะต้นกำเนิดปลาไหลของเมืองไทยเลยแต่ว่าไม่เจอเลย ได้ไม่กี่ตัว ไม่รู้ไปมุดโคลนหลบอยู่ที่ไหนนะครับไม่เจอเลยนะครับ
ห้องขอบ่ต้องยุงกัดเด้อ
ตอนนี้ทั้งทั้งขุดไปแล้วก็ทั้งคุยโทรศัพท์ไปนะครับป๋าเจาะวิดีโอคอลไปหาฝั่งของอทีมงานหน่วยสูบน้ำที่หน้างานใหม่ เห็นบอกว่าไอ้เจ้าหอฮอร้อยยี่สิบของป๋าเจาะเนี่ยไดไม่ชาร์จ น่าจะโทรเปิดกล้องดูหน้างานฝั่งโน้นดูอาการด้วยก็เลยยึกยึกยักยักหน่อยช่วงนี้